ครับสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 4 เดือนพฤศจิกายนครับอย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับนักลงทุนครับเรามีค่าบริการเฉลี่ยตกเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นครับท่านใดสนใจแอดไลน์มาคุยกับกระผมได้เลยท่านใดอยากศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารนะครับวันนี้ทองคำขึ้นทำไมทองคำลงทำไมเนี่ยเราจะได้เรียนเราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยครับ Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดนะครับท่านใดสนใจเหมือนเดิมครับแอดไลน์ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่านะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกายังไม่จบนะครับนักลงทุนครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเตรียมประกาศว่าตนนั้นได้รับชัยชนะนะครับนักลงทุนมีนักลงทุนหลายท่านเหมือนกันในวันนี้นะครับทักมาหาผมนะครับบางคนบอกว่าเอ้าคุณเลือกตั้งจบแล้วเหรอครับทำไมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะครับผลปรากฏว่าจริงๆเนี่ยนักลงทุนคือการเลือกตั้งเนี่ยยังไม่จบนะแต่ว่าทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเตรียมแถลงและว่าเขาเนี่ยได้รับชัยชนะนะครับแล้วก็บอกเหมือนกันว่าเราจะนะครับผมรีบสั่งให้หยุดการเลือกตั้งโดยด่วนเลยนะฮะหมายความว่าสั่งหยุดนับคะแนนเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ทางฝั่งของโจไบเดนเนี่ยนะครับได้รับชัยชนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องนึงเหมือนกันนะครับนักลงทุนแต่อันนี้แปลกจริงเพราะว่าอะไรครับล่าสุดแล้วครับทาง The Standard เนี่ยมีการรายงานนะครับแปลข่าวมาเป็นภาษาไทยนะฮะมีการระบุว่า Facebook และ Instagram นะครับมีการส่งการแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้งานว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐยังไม่เป็นที่สิ้นสุดครับหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้เริ่มประกาศชัยชนะผ่านทางโซเชียลมีเดียไปล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักลงทุนในส่วนของตัวสถานะตลาดเนี่ยล่าสุดเลยนะครับเท่าที่ผมได้เช็คอยู่นะหลายๆสำนักเนี่ยก็ยังมองเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันในส่วนของตัว electoral votes นะครับหรือว่าคณะผู้เลือกตั้งเนี่ยตัวของคุณโจไบเดนนะครับได้รับ คะแนนเนี่ยยังมากกว่ายังนำอยู่นะแต่ว่าทรัมป์ก็ตีตื้นขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันโดยคุณโจไบเดนนะครับตัวนี้เป็นจากสื่อ CNBC เนี่ยมีการระบุไว้ว่าทางไบเดนได้ไป 224 ที่นั่งนะครับทางฝั่งของทรัมป์เนี่ยได้ไป 213 ที่นั่งด้วยกันเรามาดูอีกนิดนึงครับนักลงทุนในส่วนของตัว Investing กันบ้างดีกว่า Investing ระบุว่าโจไบเดนได้ไป 238 ที่นั่งนะครับในขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ได้ไป 213 ที่นั่งซึ่งถือว่าตรงกันนะครับทีนี้ถามต่อว่าเอ๊ะคุณแล้วอย่างนี้คือมันจะจบหรือยังเนี่ยเราจะทราบผลตอนไหนนะครับผมได้ไป ตามข่าวดูล่าสุดนะเขาบอกว่าทางของเนวาดาเนี่ยน่าจะยังไม่ประกาศผลครับเพราะว่าจะต้องรอดูผลจากในส่วนของการเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็การเลือกตั้งทางไปรษณีย์เหมือนกันหรือที่เรียกกันว่า mail in ballot นะครับตัวนี้ ถามว่าจะจบประมาณไหนคุณทางด้านของสำนักข่าวเนี่ยมีการระบุไว้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นวันพฤหัสบดีครับตามเวลาท้องถิ่นแต่ตอนนี้เนี่ยหลักๆแล้วนะครับเขาจับตามองไปที่รัฐนะครับเพนซิลเวเนียเป็นสำคัญเลยนักลงทุนครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างสูสีนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นรัฐที่จะบอกว่าจะชี้ชะตาเลยว่าทรัมป์กับคุณโจไบเดนเนี่ยใครจะมีโอกาสนะครับใครจะมีแนวโน้มที่จะได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีมากกว่ากันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความผันผวนในค่ำคืนนี้มันจบหรือยังคุณคำตอบก็คือว่ายังไม่จบนะครับนักลงทุนบางคนถามต่อเอ๊ะคุณแล้วผมเห็นเหมือนมันมีการประท้วงนะครับเริ่มมีการก่อจลาจลเกิดขึ้นแบบนี้มีจริงหรือเปล่าคำตอบคือมีจริงครับนักลงทุนแต่ถามว่าส่งผลต่อตัวกราฟของเราไหมผลปรากฏว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะครับยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะอันนี้ต้องบอกทุกคนแบบนี้ก่อนครับเอาละครับนักลงทุนครับแล้วนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดนะครับในค่ำคืนนี้สวัสดีครับ